เรื่องปลาอะไรมากินข้าวไหมพี่น้องไอ้บาทเนี่ย
มามามา
เยอะเนาะ ของทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องแล้วอ่ะ
มาไปเอาดู
กินข้าวแล้วเอาโซ่มาล่ามไม่ได้แต่ละคนนะบ่ให้เมื่อ
มาแน่พี่น้องปลาเนี่ยเต็มคุ <laughs> มาย่างสองสามตัว
มันนั่นท่านเช้าท่านสู้อ่ะ กินทำนี่ก่อนวะ
ไปละ มวยว่าอย่างไฟก็แบบย่างก่อนมัน
เห็นสำเนียงก่อนแล้ว โหนั่นนางเผาคือพอดีจะดุ่มพอ
อืม
เนาะเถียงกันเนาะ
ให้ลงกับลงให้ย่างกับย่างหรอวะ
เออ
อืม
เอาของเรามันแห้งหน่อยของเรา
เอาได้ไหมพี่น้องเอ้ย เวลาปั่นกันมาเลยเถียงกันเลยนะไป <laughs> เพื่อนหนึ่งสวดเพื่อนหนึ่งมาสวด
ตู้ก็บอกนะก็พอจะได้มียิ้มพอได้ยังเลยกว่า
โอ้ ยเนาะปั่นกันยกที่สามให้พี่น้องเลย
พอจะยิ้มยังเลยกว่า
โอ้ทางนั้นก็ย่างปลาให้กันไร
บอลายหรอกว่า ใช่หมูเห็ดเปลกแซ่บหมูแล้วนะ ปวดลงนี่เฮ้ยปวดลงตัวนี่
ก่อนจะไปหับลูกให้พี่น้องเลยได้ใกล้ได้ได้นี่
ลืมพอนับรูปเลยวะ
ยังอีกยังอีกสองชั่วโมงเลยเอออีกสองชั่วโมง
ปลาเค็งตัวนี้
เอามากระชามน่ะ
สวัสดีเทื่อเด้อพี่น้องสวัสดีเด้อ
เออสบายดีเด้อบ่สบายดี
สบายดี พูดมาเนาะ
เว้ยเนาะ พุ่มน้ำ
หมดมือแล้วมันนี่นะสบายดีวัดมือเนี่ย
สาดมา
นี่นะ
แล้วแหละ เมื่อกี้ได้ปูปลาเนี่ยกินไปทิพย์
เอามาเลยนี่ทำไมลูกกระปุกยังไงลูก
ป่าอยู่ ป่าอยู่นี่มือมาดิ
เดียวนะ เอากระตุกน้ำนะ
โอ้ทางนี้นะมาทางนี้เรากันบัดนี้ <laughs> มาหวังที่ได้กินแซ่บๆพี่น้องเลยนะ โอ้ยน้องปลาคอใหญ่ลงได้เชยปลาคอใหญ่ตัวละ
โอ้ยเนาะอันนั้นเด้อของ
เรียบร้อยแล้ว
ของเจ้าน่ะใส่น้ำกันด้วยบ่ปลา
เจ้าบ่ได้ของยามาผม
บอกแล้วแหมาชงบาดนี้นะ
เอาละ ปรึกษากันแล้วบัดนี้
เป่ากันเด้เป่ากันเด้
สบายดี
อะไรกว่า
เถียง
ของเจ้าใส่ได้บ่ลุงของเจ้าน่ะ
เอาเฮ็ดยังว่าไหม
อะไรปั่นปลาก็ได้ก็หาหมองไส้พุทธพื้นนะบัดนี้ผัวเมียเมียถามผัวผัวถามเมียอยู่
ของใส่ของข่อยมันแล้วเล่นหน่อยสิ
เออ
โอ้ยยังตก
เป็นไรเฮ้ยนี่
ไปไปฟังข่าวมาฟังข่าว
บ่ดูเลยกันบาด
มาหาถุงยางง่ายเนาะ
ให้ ให้พอได้ปั่นจ้ะพอได้มักปั่นค่ะ
โอ้ยหมูเจียวเอ้ย
ให้หมออินได้ปะ
ค่ะ
เยอะมันนี่
ย่างไปย่างมากก็เหยียบเพี้ยได้ได้เนี่ย
แบบเหี้ยอะไรนะ ของค่อยตัวนี้
เรียบร้อยเลย
เอา
เด่น
เอาตัวมันเหยียบมันมาล้นไฟมานี่
อ่ะ ลูกลูกยื่นขึ้นไปแล้วเนี่ยตัวนี้
เพียมันไว้
ยายแล้วเอา
เหยียบเพี้ยไปได้บ่
ยื่นขึ้นไปแล้วลูกตัวบัวมากกันยะ
เอาดีเด้อพันชอมดีเด้อเด้อ
เออซ้อมตัวไหนสีใหญ่ตัวไหน
ตัวเล็กกระถางเรานี่นะกระถางเจ้าน่ะตัวนี้เนาะ
ขาวตัวนั้นแล้ว ตัวไหนสีใหญ่ ตัวไหนสีใหญ่
เออ
บอสได้ปนของเราบ่ได้ปนนี่
ขาวตัวนั้น
ปั่นดีๆเจ้า
เอาปลาเค็งก่อน หมู่ปลาหนึ่งชายเลยกดดันแห้งดีตัวนี้นะ ของปอเตอร์
ดีเด้อ
เข้าเท่ดิ
มีกล้าเนาะ
เนาะไปนั่งกระเป๋าว่าอยู่กันได้
ไปชีร่างเฮ็ดหยัง
อืมล่างนั้นมันขี้เหงื่ออะไร
ปลาเค็งก่อนนี่
อืม
เสาจะเลิกกู
นี่ป่ะสองแค่นี้ป่ะ
อันนี้อันนี้คือปั่นยกที่สองเลยนะ
เออ
ปลาเค็งก่อนวะ
หาให้ปลาดุก
ปลาดุกตัวเดียวอ่ะ
ลุกง่ายกันลุก
ปลาเค็งมีตัวน้อยเนาะ
เออ
มันใหญ่มัน
โอ้ทางเทิงกระบุนว่านั่นกระปูอยู่
พ่อปอเนาะมีหย่ำเลย
เออครับได้ปลาเค็งพอดีได้ทำนะ
เออพอดี
หาอะไรอะไรเพิ่นแนมอยู่ได้โห
กดดันแห้งดีเฮ้ยหมูไปหมูการปันได้หมูจังมาไป
กระปู
คือเห็นในครูกินเนี่ย
มีอยู่
หมูแจ่วมะขามก็มีบัดนี่
เอาผุนได้กันพอไว้ซ่านผุนได้เธอ
ให้เจ้าที่ข่าวอ่ะพี่ลงมา
กอกตรงนี้ตรงนี้กอก โอ้น้ำใสๆ
เอ้ามันตักขึ้นตัวใดกันตัวนั้นด้วยแหละ
ฮะเอาเอาปลาเค็งก่อนวะ
<laughs> มันตักถึงตัวใดกันตัวนั้นเลย
เอาปลาเค็งก่อนดิ
โอเคกันบ่
อืม กดดันคนนะจ้าทำไมเปลว
ปลาคอปลาคอแล้วจับเอาบ่
จับเอาปลาคอ คอจับเอาปลาคอ
ปลาคอแล้วจับเอาปลาเข่งแล้วตักเอา
จับง่าย
มันจับง่ายปลาคอ
ปลาคอมจับง่ายวะ
ปลาเข่งมันมีน้ำ ปักมือ ว่าแล้วลงเลย
ลงรีได้นี่นะ
ว่าแล้วลงกันต้องสีขาวตะกร้าไปได้แน่ดุกว่ากันเลย
ลงกันซึแนมไม่ให้มันเข่ากระเป๋าคอยเรื่อยๆเด้อ
เห็นไหม
ลงลงยางมันก็แนมเข่ากระเป๋าเรื่อยนี่
เออ
เราซ้อมเบิ่งน้ำกันนี่พ่อนะเฮ้ย กันได้ลงได้ ซ้อมเบิ่งน้ำกันนี่ได้
ปลาเข่งก็ค้างไว้กระไรมือเยอะเนาะมันบ่ตายง่ายนะปลาเข่ง
แม่นปลาเค็งมันจะตายไง
หวานง่วยกินข้าวอีกแล้วพ่อ
งัวบาทนี่
ไม่ไม่ได้ใช่ไหม มันหลอดเข่าได้มัน
ปลาโต งัวบริอัด
<laughs> เราทำอะไรปิดอยู่ได้เหรอ
ไผว่าหลังรอดนะเจ้า
ปิดอยู่เหรอ
โอ้นะบัดพืช
เออ
วิทย์ไปเรารอดได้เรา
ปิดแล้วเนาะ
คนหาปลาเราอะ คนหาปลาเรารอดได้เรา
น้ำน้ำเลยกันนะ
เฮ้
ตักเลยเฮ้ยไปจักคมเบ่ง
เห็นไปเด็กว่าหำ
อืมตักแล้วเนาะ
เห็นไปเด็กก็คือ
มีแต่ของหมูเฮาใส่ให้หมูหลายเฮา
อืมเอาหน่อยอะเนาะ
มามา ปิ้งมา มาหน้าว่ะ อ๋อไม่ยังไง เจ้าคมไหม
มันจะคุมนั่นเนาะ จะคุมแบงให้กันนะกัน
เอาตัวมันตายมาย่างก็นั่งเลย
โอ้เป็นย่างดูตาย แม่ต้องการเรื่องแม่หมอเปียวยังกันลืม
แนมแน่นอนแนมชื่อได้เบิ่งชื่อได้เฮ้ย
บ่ยังกันลงนะ
ยังบ่เน่าติ ไปย่างไม่กินอะไรเนี่ยกระเทือเอาบ่ ตายไปเลยเนาะทางลม
ว่าตกแง่นอนก็ได้น้ำโห ทั้งดุมทั้งปืนดุมมันนะโอ้ยว่ะ ว่าจ้างเห็นหัวเบิดสองสามล้าน
แม่นคว
บ่
บ่รู้คือกัน
จ้างนุ่มจอยบ่เบิดปานนั้นเนาะ
อืม
แม่นคว
เออน้ำเสนก็เอาเนาะ
ลุงจอยคือบ่มาซะ
ไอ้ ต้องขามหน้าขามตาเราดีเนาะเคยใส่เราก็ขามนั่นนะ
เอ อสั่นแหละเนาะ เนาะใส่ใส่แล้วกูตี
เออ
เนาะเผลอแล้วบอกเอาเงินจำเนาะ
เคยใส่เราอยู่ งัวดิเขามากินข้าวเลย
แล้ว คนเพิ่นบ่เคยใส่เนาะ
ไอ้
เพิ่นบ่เคยใส่เหรอวะ
เนาะ กินน้ำดูนะตัวไหนมันสุกนะ
เอาไม่เคยปลาคาหน่อยปิ้งเนี่ย
ฮะ
มา
โอ้ยพอดีนัวได้ทำนี่
ทำไมปลาขาว
ปลา ขาวนี่บ่
ใช่เกลือแล้วได้
อ้าวทางนี้ก็ได้ เดือก็เชื่อมเชื่อมแท้นี่
เกี่ยวหวานน่า
เออ
เจ้า
จะ
ถ้าอยาก
ไฟแห้งเพื่อเจ้าบ่
ถ้าอยากตัวใดก็จับเอาเด้อ
เจ้าแล้วบ่ตัวใหญ่ไม่ได้บ่
จับโลด <laughs> เออตัวใหญ่นี่ก็ได้
เนาะตัวใหญ่เนี่ยสิหวานเรื่อมๆเลยเนาะ
เนาะ ตัวไหนเจ้าเบิ่งเนี่ยตัวไหนมันสิแซ่บสิ
ได้หวาน
เออตัวไหนแซ่บกว่าจับโลด
ย่างปลากินแบบขึ้นมาใหม่ๆใช่มันก็แซ่บพอได้เนาะ
ป้าเฮ้ยปลาของแม่นบ่ของเราคือหลายแท้นี่
เออ
เริ่มขึ้นยากแล้วว่ะนี่
ผมให้ได้
เออ
ของเจ้านี่
อ่า
ของของข่อยขึ้นหน่อยให้ดิ
ของข่อยมาขึ้นหน่อยบ่นี่
เออเจ้าเป็นคนปั่นเองได้ละบัดนี้
ตายครับ
ทำบุญปานได้ก็ได้ไงเนาะ
ปัดใหม่
อืม
ปานเองปานเองได้นี่
นะเฮ้ยปะ
เออ
ปัดใหม่นะหมู่กันลืมแน่นี่
มัน มันไม่ใช่คนปั่นนะมันต้องเป็นไม่ใช่นี่ที่ใช่ตัวลายก็เกรงใจมู่
เนาะเอาบ่ปันบาดนี่ยอม
เออ
เออ
ยอมยอมยาได้บาดนี่
นี่นะ อันนี้เนาะ
เกรงใจมู่วะเนี่ย
ตัวแรกของข่อยนี่
เออตอนนั้นเจ้าวัดนี่
เออตัวนี้ของเราเนาะอันนี้ของเรา
อืม
อืม
อันนี้ของเรา
อืม
ของข่อยตัวนี้ไปก็ได้สับปะ
อืม
เอาขึ้นไปขังไว้เด้อเฮ้ยเอาไว้ยายเอาเมื่อแม่ยังสิตายเว้ย
มากินดิ
ถ้ายังมากินออกไป
ก่อนเนาะ ลุกก่อนเนาะลุกเลยว่า
ปลามันชุบผมบอกแล้วมันต้องปลา
มานี่ มานี่จะกินแล้วบ่นี่ จะกินยังไม่อิ่มบ่นี่
เอาอยู่นี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเฮ้ย
เออสามารถได้ช่างมันกินโตอยู่นี่
มาเปิดมาได้กินรถดิ้
เอ ยเนาะ
หมอนี่
ไปเบิ่งย่างกระปูต่
ได้บ่
อย่างกระปูต่อ
เออจี้ได้ดูนี่นะพี่น้องเลยเนาะ
แม่ปลาซิว
บ่ได้ย่างแล้วติ
สบายดี
ถอดใส่กันบ่
จีแล้วบ่
มาใหม่ดิ
จี้เอาได้นี่
ถอดใส่นี่บ่
ในปลาให้ชาติ
บ่
ของแม่ตู้ขังหน้าแล้ว
เอ อใช้โทรระบาดเลย
นี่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 
ถอดแล้วบ่
อืมร่างอะไร
เอา
ถอดแล้วบ่เนี่ย
กันนี่
เอาวิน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 ให้ไปเตอร์วินให้ไปเตอร์ดู
แม่น เออ
ใส่มันบนมือเลย
อืม อันนี้คือประจำแผนกแล้ว
แผนกแล้ว
เออบัดนี้สิโตมออกไปพุ่นนะกาไปนั่งอยู่ว่างหันแล้วก็ล่างลงแล้วบัดนี้
โอ้ นางอยู่หันอีกบ่ โอ้ใส่สบีง้อล่างกะ
ใส่ดี
แม่น มันขั้นให้มันสีมันแตกเสียก่อน
ไม่ไม่จานเขาสิตักปลา
อืม
อืม อืม เพิ่นว่าอันอยากกินอบน่ะสิอบไว้ให้เพิ่นอยู่พวกมันใหม่
โอ้
น้อยได้ได้บันเบิดได้ได้ป่าใหญ่สักทีน่ะเนาะ
จำนี่แหละ
โอ้ยสักคบมือกันเนาะ
หืม
ซ้ำนี่แหละ
บ่ได้คือตากตัวน้อยสิเนาะบัดนี้
ตากปลาคอติดเลย
เนาะมันต่างปลาคอแล้วไม่ได้แบบ
อืม
ปลาคอกับคางใช้กันบ่ยายนี่กับปลาเข็ง
โอ้คบมือกัน
เออกระพังไว้ทาง ให้ไหนไว้สะก่อนได้จังเนียนดอก พอมอเตอร์มันอย่างเมื่อจะมันเต้นไปเต้นมาแล้วอะไรคุกเขาแล้วมันเต้น
ดีแต่ว่ากระถางเพื่อนหลายเนาะ
อืม
เออ
เออเบิ่งบ่ได้
เขามีกระถอกกระถางที่หาใส่ใส่แล้วนี่
นี่ของปาเตอร์อันนี้นะ
ไปเฮ็ด
ล่ะ
ของปาเตอร์ตัวนี้ยังเพิ่นยังบ่เมื่อได้ที่ว่าของปาเซอร์ตัวก็
อ่านเสียงได้ยิน เบิ่งระยะไป
อ
คูดแล้วมานะ
ื ม
ไม่ได้ว่าของปาเตอร์เพิ่น
แม่นผูกข้อมือแล้ว
เออบ่ได้ว่าบ่มีกระถางเราที่แท้ว่าแต่ว่าแต่เราบ่มาแท้เราจักบ่มีอยู่นี่
ยังบ่ได้เอาเมื่อ เออ เออ แต่กูไม่ย่าแล้วว่าของลูกไผ่เพิ่นก็คูดเลยถามได้ว่าของเงินไม่รองเพิ่น
เออ เออ
อืม นั่นเนี่ยเราไปอยากจี้อยากจี้กันอันนั้นโดดบ่าพวกอันนั้นนี่ตู้กลมบอกแล้วเลยบ่
บ่เราพยายามปลาเน่า
มันสิบอกแล้วเนาะ
อืมเนี่ยมันไปเจอว่ามันสิเน่าเมื่อมุกไผ่มุกมัน
มกไว้เด้อให้แม่น้องน้ำพีนะอิน
ฮะ
เราบอกให้มกไว้ให้เรา
นี่น่ะเดือดอยู่
เดือกอยู่แล้ว
อืม
มกไว้ให้เด้อเราอะ
มกแล้วผู้ใด
มุกกับ แม่ตัวเองเด้อ
ตอนแรงสิมา
สิมาปะ
มุกนั่นสิโด
มกแล้วจึงก็ได้กินกาแฟมแล้ว
นะ ก็บ่ได้กินก็เป็นตัวเรื่องสิชื่อให้ติ
บ่ได้บ่ชื่อ
เพิ่นเอาให้แล้วที่นี่
บ่ได้มกให้เฮา
กินได้ไหมปลาสื่อเนาะ
เอาลืมเอาตัวก็ของแท้ก็ดีนี่แต่ว่ามันผิดกันบ่ตัว
มายังน่ะ
เด้อ ปลาเอาบ่ปลาซิวน่ะ
โอ้ยเนาะ
ต้องจะได้พูดแล้วเขานั่น
แม่ป้า
เขาเพื่อเลือกบ่ได้แล้ว
ยัง ยังแบงไห้อยู่แบงไห้ไปจากเดมาอยู่
เฮ็ดประเดกแซ่บเด้อถ้าพูดมาเฮ็ดประเดกเป็นเพิ่นสิได้กินเนาะ
โอ้
เป็นเฮาบ่เฮ็ดซ้ำนะเฮาบ่เฮ็ดซ้ำ
ย
เราเมื่อเราแจ้งกินข้ามโดนกยาได้ก็ได้มาให้รับเอาทำมาให้แล้วรับเอาแล้วก็
เฮ็ดด้วยถ่าผัวเจ้าเฒ่า
นับนับ
เมื่อตีทิมกยานะดิเอาเลย
นับรถประตู รับรถสบาย
เอารับเอาไว้ก่อนรับไว้ก่อน
อืม
รับเอานะไปหาย
ขอบใจด้วยซิสเตอร์เด้อ
รับเอาจากก้อน
ไปหายก็รับเอาเนาะ
มีอีกว่าสิล่ะ
เมื่อที่แม่แจ้งกินที่นี่
มีอีกมอเตอร์ว่ะ
นะ
มีอีกเดี๋ยวเราชวนลงไปอีก
ยังอยู่เลยเนาะ ลงใหม่บ่
แม่ รอบหน้าเลยเหรอ
ที่แรกคนยังไปจากเมื่อน่ะ อยู่นี่แหละวันนี้เอาอีกพูดหนึ่งก่อน
มันมาเองนะมุกเอาเองคันว่าบ่ได้มานะมันมุกไว้ให้
แต่ว่า
แม่น
ยังดีช่ำใด
เนาะเสื้อพิเศษ
เพิ่นเท่านั้น
เออ
อ่าใช่พิเศษ
แหละนี่นะ คะแนนกาแฟมาให้เราเนี่ยถุงหนึ่ง
ซ้ำใด
เออกาแฟ ดื่มกาแฟไปแล้ว
เฟ่ เช็ดบัตร
เอออันอันอันว่าลูกสาวเพิ่นสั่งมาว่าให้แม่ตุ้ยมุกนี่เด้อยันมีกาแฟได้มาให้แม่เนาะ
เออ เออ
แม่น้ำขิงน่ะไหน
เออเออ
หมูวะว่าไปก่อนนะชวนมาบ่มีแล้วก็ให้วัดได้บัตร
เอามันได้ก็ท้องเพิ่นบ่
งอกอีกแล้วติ
งอกอีกแล้ว งอกอีกแล้ว ไปดูว่า
ดูว่าเด้ว่าหนเด้เฮ้ยแต่ว่าซี่กับมันกับหมูกับบ่อยู่กินน้ำเฮา
โอ้ เนาะ
ทำไมได้มีแต่เมื่อแต่เมื่อน่ะ
มีติปบเบิดบ่
โอ้ย
ไปเลย
แต่พูดว่าใช้ตู้ชุบไปทางไหนอยู่ตู้ปิ้งปลาน่ะ
มันเลยกระปูเลย
ตั้งแต่ถึงยังไปแกเอามาอีกไหม
ตัวอยากนะ
มีบ่
ตู้เนี้ยว่าตัวห้องตู้ชุบ
จักจักอยู่ใส่กระปู
ตัวอยากเราไปสอยนะเราปิ้งอยู่ตารางผูก
เป็นที่ไหนเจ้าก็คือสิป้าให้มันกัดปานนั้นนะเจ้าก็เนาะ
โอ้ยเจ้าก็เลยมันนี่คอยนี่เลยย่านเจ้าไม่ได้กิน
เดือดแตกเดือดแตกถึกอยู่ มึงแน่ใช่ไหมนี่ผู้ด่ามึงแน่แล้วไม่สนยังผู้ด่า
จักยังนะ
อิ่มเจยแล้ววันนี้
แบบโมนี่ถูกต้องแล้วเนี่ยดูนะ
เอออันนี้ก็จะเอิ้นว่ามากินปลา
เซ็ตนี่คันเมื่อน่ะเขาสิให้มัน
แม่ได้จะเอิญมากินปลาแม่งคว่ำโตตัว
อันว่า
เขา
แรก
เออ
ไม่ได้เอิ้นมากินปลา
เนี่ยเลย
เออจะว่าว่าย่างถ่ารถเลยติ
ใดเอาดีๆเลย
ให้ตู้เอาปลาให้ผู้บ้าเพิ่นเอาเอาผู้ชายนี่เสียงมาเอาได้ผู้บ้าบ่ให้ เพิ่นดูแลก็บ่ให้แบบนี้
ไป
อืม
กูว่าเพิ่นนะ
วินเนอร์วินเนอร์ครับอันขาวนี่แหละ
เออ
ให้ตู้ปิ้งปลาได้โดนห้องมาเอาอีก ให้ผู้บ้าเอาให้ผู้บ้าเลยบ่ให้
ถ้าผมว่าก็นั่งเบิ่งอยู่นะผมว่าก็นั่งเบิ่งผู้สาวกินข้าวอยู่
อืม อืมสิให้น้องก็บ่ให้ให้
เออแม่
บ่ป้อน
เอื้อย
อยู่นี่
มันแล้วไอบีน่ะป้อนสองสามคำนะ
แม่อยู่นี่ก็ติ้งไปติ้งมาอยู่มีไปตอบแล้วจะคนอยู่ตอบตอบแล้วบ่
ไปไปเอาเหล้าไปจัก
อยู่หันยา
ไปก็ไปเอาเหล้าไปจัก
เออ
มาเอาค่ะ
อืมเมื่อเผายาแล้วบ่
ไผ
เอ้าแม่อยู่นี่
อืม
ตัวนี้แม่แกงปลาห้าบ่ตัวนี้
อืมประมุนตึง
ปลามุ่นตัวนี้
ปลามุนบ่
เออ
ประมุนกับปะท่าเดียวกันเดียวกัน
ตัวว่าไปได้ป่ะนี่
แล้วตะกี้ว่าแม่อันตัวเนื้อพูดไหน
มึงไหนกูวะ
เออ
เอากระทางก็
ยากอีหรอแม่ตัวเนื้อน่ะนะ
อยู่ดีอย่ามาง่ายหรอก
ตามมาแต่ข้าวข้าวทุกเจ้ายังน้อยตะกี้นั่นอยู่แต่หน้าข่อยบนมือบนเว้นน่ะแม่เจ้าพามาดินว่ะ
เออ เออ
พ่อพ่อรักก็อยู่เตียงมันได้เซวนว่ะแต่น้องไม้ยังยังกินอยู่นี่จังเอาลูกเมื่อทำมาเมื่อแม่แด้เพิ่นน่ะ ที่มีมักศิลาเนาะเพิ่นน่ะตัวว่าตัวว่าผู้หลานั่นสิ
เออ
รถปูอันมาใส่หมอใส่ไปปันได้เด้อป้าเด้อปัวเด้อ
พามาดินแต่เตียงยังมีแม่นะ
เออ หาหมอมาใส่ได้บาดเลยกระถางก็พอแหละ
ช่วยช่วยหาจับจานมาตู้
หาหมอใส่ปลาเข่งแง่ก่อนบ่านี่ขอ
อืม นะ
จับจานน้ำหมอกน้ำ
เบิ่งทางแรก
แม่น
ถ้วยน้ำตู้แล้วมา
เอายังก็
จาน
ผู้ผู้
จะอยู่ใส่พูด
นี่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 
มือของข้าใส่ไปรถแม่น้องเป๊ะวะ
นี่นี่
นี่เอ้ยนี่กระปูย่างแน่ๆนี่มึงน่ะนี่
ยายท่านี่ก็กินปลาซะ เกลือน้ำหลังย่างน่ะ
ฮะ
นี่นี่นี่น้ำกระถางน่ะเปิดขึ้นเลย
เกลือว่ะ วะ
ลงนี่
ลงแม่ว่ะ
ปกติมันกลับไปได้ยังไงกับป่านะ
พี่ดาแม่จะอยู่พี่ จะกินปู
เย้ กูเลยไงปิ้งซ่าๆอยู่ นี่อุตส่าห์ปิ้งซ่าๆอยู่เลยนี่เอ้ย
นี่เพิ่นเอามากินปลานี่เอ้ย
อยากกินปู
เออ ตาย
อันนี้ก็เอิญมาคนมากินคุ้มเลย
เอารถ จับ จับคู่กับปูไว้ไว้
คุ้มเลย
เออ
รถมาให้จีนี่เฮ้ยเอา
แบบแบบนี้นี่เนี่ยถึงแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ
ออกมากินนั่งอย่างเดียวเหรอเฮ้ยสอนน้ำปูน้ำปลาน้ำหมู
หมูปั่นมุชนดิ
บ่ได้ชน
วันละโซนกินอย่างเดียว
ว่าจังไดหมูชีแว่งอยู่นะหรอวะ
หมูหมูต้องไปเข้าอยู่ได้แหละติ
มาพี่วินมาพี่วินปอดปูวินเจ้า
เดี๋ยว
นี่มานะปูนี่
ปูมาดู
น้องคนเฮ็ดเอื้อเฮ็ด
มื้อนี้เด้อแต่เด้อแต่เพื่อจะได้กินปูนะมันคือปลาปลาจับปิ้งเลย ยากคืออย่างนี้
เราบอกว่ารักเจ้ากับบัวระว่างเนาะสิ
อย่าแล้วนี่
อ้าวอ้าวอ้าวกับบ้านนี่
โอ๊บ เข่าหน่อยดิว่าว่างป้าป้อนไหมป้าป้อนไหม
เรื่องปลาอะไรมากินข้าวไหมพี่น้องไอ้บัตรเนี่ย
มามามา
เยอะเนาะ ของทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องแล้วอ่ะ
มาไปเอาด้วย
กินข้าวแล้วเอาโซ่มาล่ามไม่ได้แต่ละคนนะบ่ายเมื่อ
มาแน่ไหมพี่น้องปลาเนี่ยเต็มคุ มาย่างสองสามตัว
มันนั่นท่านเช้าท่านสู้อะ
กินทำนี่ก่อนวะ
ไปละ
ว่าว่าอย่างไผก็แบบย่างก่อนมัน
เห็นแบบนี้ก่อนแล้ว โหนั่นนางเผาคือพอดีจะดุ่มหัว
อืม
เนาะเถียงกันเนาะ
ไอ้ลงกับลงให้ย่างกับย่างแล้ววะ
เออ
อืม
เอา
ไปนี่ก่อนชุบร่องชุบร่องไปบัด มาบ่ลูกละมาบ่ บ่ยังบ่ลูก
เอาฉีด
เขา
กิน
ไฟฉีดมันเด้อบัดนี้เด้อ
เขาฮอดบ่ไปซ้ำ
กินหน่อยได้ลูก
เรียบร้อยแล้วพุ่งไปแล้ว
เขาฮอดบ่ไปซ้ำ
มาแล้วมามา ไผ่มันมา
กันละ
เตอ
อืม
บ่ของการไม่มัน ทอดมาอื้อชื่อ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
มาอื้อเลยมามัน
หนักมัน
น่ะเชื่องอยู่ไง
โอ้ยนี่แต่เช้าของตัวแต่เช้า
อืมย้าจ้ะ
อืม อ๋อ นี่อีกคำนั่งลูกเธอดิ
เชื่องกันดิ
มีแต่คนหิวข้าวกันมาแต่เช้า โอ้ซ้ำเน่พอดีจ้ะ มาอิ่มเฉย
พร้อมเลยดิ
พร้อมเลยเนี่ยมาพร้อมพาข่าวเลยเนี่ยแล้วโอ้เนาะ
มาพร้อมกินเลยอ่ะ นี่
ความกินเลยยังความความน้ำมุกอีกเลย
เออพร้อมพร้อมหัว
ความมุกอีก
เลย
เขากะเวลาถึงที่ตูรถกะบ่ถึงวะ
ปลาสองรอบสามรอบมันก็ต้องหิวแล้วกันไป
เออ
เขาก็ไว้เนาะเวลาต้องเที่ยงนี่แม่ได้นี่
เฮ้ยเจ้า
ยังไง
ไก่เลยดิ
ยังไงเขาก็ต้องกินเวลาเนี่ยเนาะ
จะเปิดอาหารปลาวะ
หาปลา
แต่บ่หาปิ้งเนาะ
อุ้ยไปหาพี่อีกนะหาเอาชื่อใครกัน
ขอตัวปากช่วยเขา ไม่เป็นไรช่าง
ผมไหม
นายห้องกันหลัง ปลาจักมิวมิว
เสียงดังขนาด
ปลาจะหนีวะ
ตื่นเต้นนะ เฮ็ดตื่นเต้นตลอด
ว่าปลา
เอ้า
เวลาวะ
หนี
เอาเห็นเดียวแล้วเนาะ ห้องเดียวแล้วนะ
เห็นน้ำตาเขาสิ
อืมเห็นสาวอ่ะ อย่างก็เกิดแต่อะไรก็เฮาอย่างก็เกิดแต่อะไรก็เฮา
ที่แม่น้องแม่ละ อืม
เขายังทำใหญ่พวก
แค่หลังบ่ดังอะเนาะแม่ไอเตอร์บ่มากจนมาว่าได้ยินเสียง
เสียงยังเชียวอยู่ว่ะ
ห่วยไปดิ
อืม ที่ว่าตกน้ำตกในสิดอก
เก็บไว้ที่นั่งเลือกปลาอยู่เฮือนได้เนาะ
ที่ว่าสินั่งเลือกปลาอยู่
นี่ก็น้ำท่วมเพื่อนไงยังมาจักไง ไปยังมาน้ำท่วมเพื่อนเจ้าเลย
ได้ขึ้นมาสิ
มันขึ้นแล้ว
เราลงมาก่อนเจ้าว่ะนะ
ข่อยลงมาก่อน
อันนี้
ที่ดอกก็มีแต่หวยเนาะพอจะไปบ่ได้
ก้นหายวะ
ก้นบ่มี
พอเรื่องตายดิ
กดจีรออันกดจีรอใส่อันหมากใหม่นะกินแต่หมากใหม่ว่าจีรอคือเก่า
พอจะตายแล้ว หน่อยไม่บอก
ขอให้พวกเรื่องก็ไม่ใช่
เขาจะขึ้น
อ้าวทอนี่ไม่ใช่เบิด
อืม
ขึ้นหมายไม่
ไปอิ่มแล้วปะ อิ่มแล้วบ่
พี่ไม่ได้ไปเลย
เป็น
แม่ยังไม่มาเนี่ย
บดปลาก็ยังปู
แม่ยังไม่อยู่เก่านี่ไม่กินอะไรท่านี่อะไรปกติ
ยัง ยังไหนอะ
แม่
วันนี้
กินลายเลยแหละ
ตั้งใจมากินมาแล้วนี่นะ
แต่มากินดิ
จักเขาเอิ้นเพิ่นมาแบบใดตอนนั้นน่ะ
เขาไม่เอิญใช่
เอิ้นนะ จักเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่า
เขาไม่เอิญนะ
เขาไปเอิ้น
เอิ้น
เขาไปเอิ้นนะเขาไปเอิ้น
อันนี้กินตัวห้องอันนั้นเอาปลาคือมาอะไรทางนี้นะ
นะ อืม
ตัวห้องเอาปลานะ
ได้ยินเสียงอยู่ดิ
เอาจับโทรศัพท์มาให้ก็นำมาสตาร์ทรถนะ
เสียงดังว่าได้
อืม
มาม่ากับทางมานั่นอยู่เพื่อนสองมือมีได้กินเนาะ
บอกว่าอ้วนลูกบอกว่าบอกว่า
เห็นพามึงวะ
มา อยู่กันสองมือมีได้กินเนี่ยสไตล์บ่ายบ่
ทางเพื่อนบ่
มากาชมสองมือดีได้เออ
ให้เรากินช้าสั่งให้เรากินช้า
เอาแล้วว่าวันนี้น่ะสิติดรถไปซื้อ
ไม่มัน
เฮ้ยน้ำเย็นนี่บ่เฮ้ย
ของกินน้ำแล้วว่ะ
เออข่อยก็ว่าอยู่
โอ้เจ้าเช้าเลยข่อยสิพาจะล่มอ่ะ
หาเด้อจบเลย
หมอรถผู้เมียสิได้อยู่
ความคิดของข่อยก็ว่าสิหาซื้อของอยู่ของกินมาแล้ว
อืม
โจมรถตู้
มื้อนี้นะเพราะวันเสาร์อาทิตย์ทำไม่ได้ออกเลย
แม่น
ไม่ไปฮะ ป้าลุงมาลายให้น้องขาดได้เรื่อยได้หมอจักสิบอกไปไหนเนาะ
คาราสิบ
บ่ขาดกับขาเน่าใช่ไหมบ่ขาไปจนเน่าแล้ว
เฮาแบบบ่กล้าเสี่ยงใช่ติ
เฮาบ่กล้าเสี่ยงพาไปซะพี่น้องเลยเนาะ
ฮาหน้าเน่าอีกเนาะเขียวเลยวะ
พี่น้องมันมาผ้าขาดเรื่อยได้น้องเพิ่นสิเฮียนบ่ทันหมู่แล้ว เฮ็ดได้ใช่ปะ
จักสิว่าจักสิว่าดีไดเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเกินไปได้คันมาบ่เกินไปก็ไปได้บ้านนี่เนาะบ้านนี่เฮาไปได้เฮาก็ไป
เออ แม่น แต่ป้าสิไปน้ำนี่ก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ดี
อืมมื้อนี้
ฝนตกอีก
อย่าพลาล่ม
อืม
เนาะ
บางคนธรรมดาลมใครอยู่ติ
เออล่มลงไปรถ
มือนะ
เป็นหันเป็นนี่มาแล้วโอ้ยอุกใจแหละ
ยากเนาะ
อืม
นี่อยู่มันเพื่อนนั่นน่ะจบ
ถ้าลุงเพิ่มมากก่อนจะให้แล้วพาไป
ทางเพื่อน ขี้งอจะออกไปเด็กก็ได้
เรื่องตัวดี
เนี่ย
ขับรถนะ
ตาเอ้ยตา
บอก
เฮ้ย
เอาจอก
นบตลอดบ่
เอาอย่าว่าเมียเราสอนแล้วก็เฮ็ดเบาๆอะ
เอาจอกตุ้ยหายหายโจไปลูกไป
เราร่างเอาด้วยน่ะมันอยู่น้ำบอลย่างปลานี่นี่ไง
เข้าไปเองนะประมูล มั่นใจตัวเอง
เอ้ไง
เอาอีนี้เนาะ
หมูข้าวเบี้ย
หมูขับมาเฮายะ
เออเนาะให้พี่น้องโอเคเนาะ
ตัวเองอะขับบ่เก่งก็ว่าเก่งนะ
นี่แหละ
ค่อยเก่งกว่าได้
พากันนั่งกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้
ล้างรถลูกล้าง
บ่ค่อยเก่งนะ
เพิ่นปันปลากันแล้วเลยยังรอบสามเลยเนาะชิลงไปรอบสามได้เนาะ
บัดมือนะมันนี่นะมึงมีรอบแล้วบัดมือ
จนค่ำเนาะ ค่ำเนาะมาอะไรกันเนาะ
ไม่พี่รถเอาจอกเดี๋ยวพี่รถมาให้
มา
อืม
บ้าเหรอ
ถ้าน้ำบกกูแล้ว
ค่ะอ่ะกินข้าวอิ่มกันได้ไหมพี่น้องเอ้ยผู้อิ่มอิ่มผู้ตันอิ่มตันอิ่มพยังปลาเพิ่นแล้ว
เอา
ปลาตะปิ้ง
บ่สนน้ำไผ่ได้
เอาแล้ว
แล้วเพิ่นได้
หากินข้าวก่อนนี่
ปิ้งมาเลยปิ้งจะว่า
ปลากัน
จะว่า
ไปปิ๊ก
คอยเก็บท่ามาแล้วสองสามลูกฮะ
เออ จะทานไปหรือเปล่า
ไปปิ๊กไป
ป้าเช้าไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเป็ดจบกันเด้อสัตว์ไป
โอ
สบายดี
หาปิ้งปูปิ้งปลาก่อนจ้ะ
้ยสบายด
สบายดี
ี
สวัสดีเด้อ
กินกับหาได้มั้ยเนี่ย